แจ้งข่าวผู้สูงอายุทั่วประเทศประจำวันนี้นะครับ ไทยมีงานทำเดินหน้าจ้างงานผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่อง เลือกงานที่ใช่ตรงใจที่ชอบ เมื่อประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ ทางกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานเล็งเห็นว่า ผู้สูงอายุยังคงมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนสังคม และยังสามารถที่จะทำงานประกอบอาชีพได้ ทั้งนี้ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่เชิญชวนนายจ้างสถานประกอบการ รวมทั้งประชุมหารือกับนายจ้างสถานประกอบการแล้วอยู่ที่จำนวน 1,057 แห่ง และเกิดการจ้างงานผู้สูงอายุแล้วอยู่ที่ 702 คน จากจำนวนผู้สูงอายุที่มาใช้บริการจัดหางานอยู่ที่ 813 คน โดยตำแหน่งงานที่ผู้สูงอายุได้รับการบรรจุงานมากที่สุด 5 อันดับ ซึ่งก็ได้แก่ 1. แรงงานด้านการผลิตต่างๆ 2. แม่บ้าน 3. พนักงานดูแลความปลอดภัย 4. พนักงานขับรถยนต์ 5. เจ้าหน้าที่ของรัฐ และปัจจุบันมีตำแหน่งงานว่างรองรับผู้สูงอายุอีก 694 อัตรา เช่น บาริสต้า แรงงานด้านการผลิต แม่บ้าน ผู้จัดการสาขา เจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นต้น ซึ่งผู้สูงอายุที่สนใจจะสมัครงาน และสามารถที่จะค้นหารายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 1. ทางเว็บไซต์ที่ชื่อว่า thaimingantha.doe.go.th 2. ทางโมบายแอปพลิเคชันชื่อว่าไทยมีงานทำ 3. สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด 4. สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1 ถึง 10 5. ศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย Smart Job Center 6. สายด่วนกระทรวงแรงงานเบอร์โทร 1506 กด 2 7. สายด่วนกรมการจัดหางานเบอร์โทร 1694 ก็นำมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับ สำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการหางานทำ รวมถึงยังทำงานประกอบอาชีพได้ เรื่องต่อไปก็ขอแจ้งเตือนให้กับผู้สูงอายุนะครับ ตอนนี้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ ซึ่งก็มีการระบุรายละเอียดว่าสิ้นเดือนเมษายนนี้ ผู้สูงอายุรับเบี้ยพิเศษท่านละ 2,500 บาท รวมถึงข่าวสารในสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งก็มีการระบุว่าผู้สูงอายุรับเงินโอนพิเศษรายเดือนคนละ 3,000 บาท โอนเข้าบัญชีทันที เรื่องนี้ทางกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่ถูกต้องเป็นข่าวปลอม ซึ่งผู้สูงอายุทั่วประเทศอย่าไปหลงเชื่อ ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม หรือว่า Anti Fake News Center Thailand มา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไป วันนี้สวัสดีครับ